It's the station everyone loves to like. Check us out on Facebook, 2NURFM 103.7.
It was good for me, it was good for you. Now nothing either of us can do can change the way you feel tonight. Sometimes love slips out of sight. There's just one thing before you go. Just one thing that you got to know. No one will ever touch me that way. Way that you did that very first day, and I will never be the same without you here. I live alone, hide myself behind my tears. No, I will never be the same without your love. I live alone, try so hard to rise above. The years go by, there's always someone new to try and help me forget about you. Time and again, it does me no good. Love never feels the way that it should. I let you in, I guess I love you forever. And even though I know we can never stay together, I think of how it could have been. We could just start over again, and I
ครับพี่น้อง วันนี้มาเจอกันช่วงแม่แรงเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กลินจะปามาทำน้ำพริกกะปินะครับกลินนึกอยากกินน้ำพริกกะปิพอดีกลินทำมีผักลวกผักอ่างผักลวกผักสดอันนี้ปลาทูทอดเนี่ยกลินก็อยากให้ทำน้ำพริกกะปินะครับ มาพ้อกันเลยว่าน้ำพริกกะปิเนี่ยพบกันที่จะทำง่ายๆนะเพราะเครื่องกลินบอกครบนะครับ มันจะมีกระเทียมเนาะใส่กระเทียมลงไป กระเทียมลงไปตามพี่น้อง กระเทียมเรียกแล้วก็ใส่พริกพี่น้องเหย ใส่พริกใส่บนักอะเพกระลินใส่ พวกมันเผ็ด จากนั้นก็มาใส่กะปิลงไปเลยพี่น้อง ใส่กะปิเลยกะปินี่ปกติถ้าจะฮื้อหล่ำเขาต้องเอาไปจี้ไปเผาก่อนนะแต่กะลินที่บ่มีเวลาพี่น้องเอ้ยทำกินง่ายๆสุดกินง่ายๆใส่กะปิสักช้อนสองช้อนหนึ่งพี่น้อง ใส่น้ำพริกกะปิสับขนาดเลย วันนี้ กวนประสาทไอ้กวนจมูกไอ้นั่น <laughs> ฝรั่งนะฝรั่งที่บ่ชอบที่สุดคือกินกะปิฮะนี่เป็นอย่างอดได้นะครับแต่เป็นเก่งกะปินี่โอ้โหพี่จะสาบมากๆเลยใส่ลงไปพี่น้องใส่พอใส่กะปิลงไปตั้ม ผสมกับพริกกับกระเทียมนะแล้วกระเทียมจะทำง่ายๆนะก็จะปรุงรสใส่ น้ำตาลพี่น้อง ใส่น้ำตาลลงไปหนึ่งช้อน สองช้อนแต่น้ำตาลออกเปรี้ยวๆหวานๆหน่อย ใส่น้ำตาลลงไป ใส่ชูรสลงไป
Jobs in education fell the most, down more than 25% in February. However, the number of people hired in software and IT rose.
ใส่ชูรสลงไป จากนั้นก็เลยจะเหยาะน้ำฮ้อนหน่อยพี่น้องเหย เหยาะน้ำอุ่นหน่อยหนึ่ง นะ จากนั้นก็จะมาปรุงรสใส่บ่อนแนวใส่ เนี่ยนะครับปรุงรสเดี๋ยวก่อนนะครับว่าเอาชอบรสใดเขาก็มาอันนี้ปรุงเอานะครับพี่น้อง ไปอีกเลยกับโทษ จิ้มรสพอเด้อ
With loans up to $10 million will be able to defer their repayment
น้ำปลานี่แล้วแต่เขาชอบนะพี่น้องถ้าเกิดว่ามันกลิ่นบกล้าใส่นะกลิ่นก็เลยบ่ใส่เจ๊ตะกี้อ่ะ
Structure and employment
เพราะว่าพวกกะปิมันเค็มไงแต่กะปิกะลินก็
Landlords
ค่อนข้างจะเป็นกะปิบ่ค่อยเค็มเท่าไหร่ใส่น้ำปลาลงไปสักน้อยให้รสชาติมันดี
In order for those commercial landlords to access this
เขา ออกเปรี้ยวๆหวานๆไปน้องเติมมะนาวลงไปแทน
they will not terminate the lease or evict
กลินชอบกินน้ำพริกกะปิออกเปรี้ยวออกหวาน
who is in arrears because of COVID-19. This takes a huge burden and worry off the minds of those small businesses who are worried about their rent.
The support measures now cover 98% of all
รสน้อยเถอะนั่น
loans in an Australian bank.
ปรุงไปปรุงไปบะล่ำ
In our share markets today, with the ASX 200 surging to its best one-day performance in 40 years.
อันนี้ แก่จะ
The index added 7% or $100 billion.
น้ำป่าน้อยพี่น้องเฮ้ย
Still a bear market, down 27.7% from the February 20 peak. Now, while the government's JobKeeper payment may have helped at the end of the session, analysts are at a loss to explain the extent of the gains, which have dramatically outperformed regional markets.
Very, very choppy, very, very directionless, and the market is still very unsure about
ผ่านแล้วพี่น้องเฮ้ยแล้วละง่ายๆแต่อย่าพี่น้องไอ้พริกกะปิกะลินนะกะลินก็ถ้าเรามีพวกไอ้
Biggest percentage since October
มะเขือพวงอาหารพวกนี้นะมะเขือ แจ้เขานี่นะก็เอามาใส่ตัวนะครับเอาเม็ดเอาของใส่ตัวสำหรับพี่น้องแต่อันนี้กะลินบ่มีนะไปซ้อพอในตลาดแล้วมันบ่มีนะครับกะลินก็เลย ใช้ผิวมะนาวเนี่ยแตนนะ
performers were Mayne Pharma
ใช้ผิวมะนาวแตนนะครับพี่น้อง
and
จัดลำใส่ผิวมะนาวกินมันหอมดีครับ
currencies except the pound, the next line 61 pence
แล้วแล้ว <coughs> ก็เอียแล้วครับพี่น้องกินกับ
Some good news
น้ำพริกกะปิกับผักลวกหลายๆอย่างนะครับ
The Australian Institute of Petroleum says the national average for a litre of unleaded fuel fell 3.5 cents last week to a 13-month low and is likely to go even lower. Well, they are certainly already below the dollar mark in different places. So in the western suburbs of Sydney today, we saw petrol prices at around 88 cents a litre. It stays below
เหยาะหน้าให้มันสีน่ากินแล้วเหยาะหน้าคนเดียวฮะ
oil
น้ำพริกกะปิกันแล้วแล้วพี่น้อง
and Saudi Arabia, which has
รสชาติก็ออกเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดปลาแรมปลาล่ามนะกะลินชอบกินรสชาติจีอี้นะครับ
and ASX listed
เรียบร้อยครับกับเมนูน้ำพริกกะปินะครับพี่น้องน้ำพริกกะปิผักลวกไอ้มี ไอ้ หน่อไม้มีแตงสดมีปลาทูทอดมีผักกาดมี นั่นนะครับ พี่น้องอย่างกระเจี๊ยบครับลำกลินชอบกินกินแล้วมันระบายดีเอานะครับใครชอบคลิปนี้กา
Has been Hard working
อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้กลินตวยนะครับ แล้วก็กลินจะขอตั๋วตักข้าวฮ้อนๆ ไปนั่งกิ๋นก่อนนะครับ คลิปนี้ขอตั๋วไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย